สวัสดีค่ะคุณทวจ๋าวันนี้ก็มาทำฝรั่งก็มาทำเมนูแกงเขียวหวานอีกแล้วนะคะทุกคนอทำแล้วเขาก็ให้ปะนุชมาชิมนะคะแกงเขียวหวานหมูนะคะทุกคนจ๋าแกงเขียวหวานหมูเนาะนะคะหน้าตาน่าทานนะคะทุกคน มะเขือมะเขือชิ้นย่งใหญ่เลยนะคะทุกคนจ๋ายังดำเลยเนเขาไม่ได้แช่น้ําเกลือแน่เลยทุกคนจ๋าดำเลยอ,ะอ่ะดูนะแต่ปลาหนุก็จะเคี่ยวให้นิ่มๆน,น,นะทุกคนให้นิ่มก่อนชิมดูสินะ เต่ออนี้อร่อยเลยนะคะทุกคนจ๋าเรากะเพราไทยกะเพราไหนไหนกะเพราไอโกเทกกะเพราไหนไหนไอซิสโกโอเคอยากจะไม่ใส่หัวละพานะคะทุกคนจ๋าแกงเขียวหวานตามใจแก่เนาะ ไม่ใ,ใส่ก็แล้วแต่เขาแล้วก็ไม่ต้องใส่แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคนค่หน้าตานน่าทานมีมะเขือพวงด้วยนะคะทุกคนดูนะคะถ้าถ้าเขาแกงที่สวีเดนนะจะไม่มีมะเขือพวงนะคะทุกคนจ๋าอันนี้มีมะเขือพวงเนาะแล้วก็มะเขือนี่ มาเขือจริงนะทุกคนตามมาทานอาหารด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าตามมาจ้าตามมาจ้าอตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคนวันนี้ก็เมน,นูแกงเขียวหวานหมูนะคะทุกคนจ้าแกงเขียวหวานหมูนะคะ มาจ้ามาจ้ามาทานอาหารกับป้านุน,นะคะทุกคนค่ะตามมาจ้ายังไงป,ป้านุก็ขอฝากกดติดตามกดบบกระต่ายกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุต,ต่อไปนะคะขอบคุจ้าบ๊ายบาย